สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OH! POR Channel กันอีกแล้วนะครับทุกคนในคลิปนี้นั้นไม่มีอะไรมากก็แค่มาหวีดเรื่องที่น้องลิซ่าของเรานั้น ตอนนี้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการถึงเพลงใหม่พร้อมชื่อเพลงใหม่เวลาทุกอย่างแบบเรียบร้อยโรงเรียนจีนนะตอนนี้ก็แล้วโดยเพลงล่าสุดของน้องลิซ่าก็คงไม่ไกลอย่างที่เราคิดไปเท่าไหร่นะจ๊ะเพราะสัญลักษณ์ที่น้องลิซ่าโชว์ให้เราดูล่าสุดนั้นก็คือ Rockstar นั่นเองจ้าชื่อเพลง Rockstar ในส่วนของวันต่างๆนั้นนะครับก็มีการประกาศออกมาแล้วว่าน้องลิซ่าของเรานั้นจะปล่อยในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนนี้ ตรงกับวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด เวลา เจ็ด โมงของประเทศไทย เหลือเวลาอีกแค่ เก้า วันเท่านั้นนะจ๊ะ ตื่นเต้นกันหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงกันหน่อยก็ยังคงเป็นเสียงเดิมที่น้องลิซ่าของเราปล่อยมาให้ได้ฟังกันไปก่อนหน้านี้นั่นเองจ้า เออในคลิปแรกของ TikTok อะเนาะที่เราเห็นกันแล้วก็หลาย ๆ ช่องทางด้วยนะครับ ซึ่งก็แอดขำมาก ๆ ที่ชาวเน็ตเขาออกมา ดีนะ เหมือนมัมมี่เนี่ยอุปกรณ์มีพร้อมทุกอย่างแล้ว เหลือแค่ยื่นใบลากิจเท่านั้นค่ะ อะไรก็ว่าไป คือวันนั้นจะมีอะไรก็ตามจะต้องอยู่บ้านนู่นนี่นั่น แต่ว่าทุกคนไม่ต้องบอกว่าลา สอง วันนะจ๊ะลาแค่วันเดียวก็พอ เพราะว่าในเวลาประเทศไทยของเราก็คือวันที่ ยี่สิบแปด ส่วนใครที่อยู่ต่างประเทศก็รอเจาะวันที่ ยี่สิบเจ็ด ไปได้เลยจ้าอ่ะก็ต้องไปดูเวลากันอีกทีหนึ่งนั่นเองนะจ๊ะซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าแอดตื่นเต้นมากๆ โอ้ยอีกอาทิตย์นิดๆเองทุกคนจะได้ฟังเพลงแรกที่เป็นเพลงของน้องลิซ่าจริงๆ โดยที่ถ้าเกิดสังเกตที่หน้าเว็บไซต์เห็นไหมก็จะไม่มีศิลปินท่านอื่นในรอบนี้นะจ๊ะก็เป็นอะไรที่เราเนี่ยวอนแล้วก็คาดหวังกันอยู่แล้วว่าขอเพลงแรกเนี่ยน้องลิซ่าต้องออกมาคนเดียวก่อน ส่วนเพลงต่อๆไปเนี่ยจะ featuring กับใครก็ได้เลยนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นคนที่ตอนนี้แรงที่สุดก็คือโรซาเรียหรือจะเป็นน้องไทล่าหรือจะเป็นคนอื่นๆอีกมากมายที่เราก็ลุ้นกันไปว่าจะเป็นใครนะจ๊ะเพราะน้องลิซ่าของเราไปปรากฏตัวหลายๆคนนั่นเองนะทุกคนนะซึ่งขอพูดคุยกันอีกสักเล็กๆน้อยๆเพราะว่ารอบนี้เนี่ยในเมื่อน้องลิซ่าของเราเลือกใช้ชื่อเพลงว่า Rockstar ก็แสดงว่าอาจจะมีความเป็นเพลงร็อกเป็นเพลงเพลงที่มีความ star แบบใหม่ๆ เป็นยุคสมัยใหม่ๆที่สื่อต่างๆ ก็บอกว่าเป็น LISA era นั่นเองนะจ๊ะก็มารอดูกันว่าเพลงเนี่ยจะมีความแรปด้วยไหมหรือจะเป็นการร้องแบบไหนร้องเต็มเสียงร้องแบบแรปร้องแบบฟาดๆหรือจะร้องแบบน่ารักหรือจะร้องแบบไหนโอ้ยแต่ที่รู้ๆนะจ๊ะต้องออกมาเป็นนางพญาอย่างแน่นอนเลยนะทุกคนนะและตรงนี้เพื่อนๆคิดเห็นกับเรื่องนี้กันยังไงกันบ้างสามารถพิมพ์แล้วก็พูดคุยไว้ใต้คลิปกันได้นะจ๊ะยังไงแอดก็มากันแค่นี้จริงๆแหละมาวงมาวีดอะเนาะทุกคนแล้วใครที่ยังไม่ได้ไปติดตามช่องทางต่างๆของน้องลิซ่านะจ๊ะก็อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะจ๊ะโดยเฉพาะช่อง YouTube ของ Official Round นะจ๊ะเพราะว่าเนี่ยตรงช่องทางเนี้ยจะเป็นช่องทางที่น้องลิซ่าของเราปล่อย เอ็ม วี อย่างแน่นอนโอ้อยากเห็น teaser ก่อนได้ไหม teaser จะมาวันไหนงั้นเรออะไรอย่างงี้หรือมาถึงตู้มเลยปล่อยเพลงเต็มๆจุกๆแต่จริงๆ teaser กับตัวเพลงเนี่ยก็อาจจะอยู่ใน TikTok เป็นการโปรโมทอีกแบบแบบใหม่ของน้องลิซ่าก็เป็นไปได้นะจ๊ะอ่ะก็ยังไงสำหรับคลิปนี้แอดก็มาพูดคุยกันประมาณนี้แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีจ้า
อืม